มียามา ทาแผลมั้ย มียาทาแผลด้วย แจ้งหมอดิ เออ แจ้งหมอเนี่ย
นี่อยู่ข้างๆนะคะ
เขาเดี๋ยวมาอันนี้ไหมลูก อันนี้มา
ได้ของกินแล้วไม่ไปแล้ว
ได้แล้วได้ยาทำเลยแล้ว
ได้ของกินแล้ว มันอยู่ทางนู้นไปเรียกมันกลับมา
โจ้ โจ้ที่ภาพไปนี่
เอาไปเรื่อยเลยขอเอาอีก
โจ้ที่ภาพไปเนี่ย ไม่ต้องมาก็กินไป
น้องใกล้ฉันหรือจะน้อง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็วัดเล็กเข้าไป
เด็กโดน
ต้องยกมาไหม
เจ๊ต้องยกมา
แต่ลงแต่ ลงนี่เลยลงลงเสร็จแล้วก็แท็กแอาร์ว่าเขาบอกกี่ปี งานเข้าเลย รอบปีแต่งงานกับไอ้ตา
ทำเสร็จปุ๊บกินปั๊บอ่ะ แน่นอน
เรียว เรียวเรียว
เออ
ขอกันเนี่ยขอกันนี่เลยนะ
คือเธอไปโกงบ้านเขา หมูก็ไปกินค่ะ
มีคนพาไปคาเฟ่
แกกินขนมนิดหน่อย
เจอกัน เมื่อวานพอดีเขา
โย
ได้วัน ได้วันแน่ เอาชื่อของเรา ใครได้ทำเรื่อง ไป เวิร์กช็อปอะไรต่างที่อยู่ในห้าง
เราเราจะไปขายอย่างพวกศิลปินดาราอย่างเงี้ยค่ะที่เราทำแฟน
คือเราจะมีที่มันเกิด เรามีมีสามเดือนมีสามเดือน
ถ้างั้นถ้า พี อาร์ ก็ ได้เนาะ พี อาร์ แล้วก็ บริจาคเข้ามาก็ได้
บวกเนี่ย
ก็ตามตาราง ให้ก็ทำตารางมาแล้วก็
แข่งไทยแล้ว
ตัวเนี้ย